สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนมินิซองละแสนเซียนระยองค่ะ3ตัว616 316 516 2ตัว1661ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนค่ะเข้ามา13งวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า6ค่ะงวดนี้ให้เด่น1เด่น2เด่น7เด่น8ค่ะ ต่อมาอาจารย์เต๋าค่ะวิ่งบนให้เด่น0 2ตัว3 0 4 0 6 0 9 0กัน4 9 3ตัว9 3 0 9 4 0 6 3 0 5 9 0ค่ะ ต่อมาเลขซอง300,000ค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า6 3บนค่ะงวดนี้วิ่งบนล่างให้เด่น5 2ตัวบนล่าง1 5 0 5 7 5 9 5ค่ะ ต่อมาเพชรกล้าค่ะมี3 5 6 7 9 7 6 4 9 4 6 1 9 1 6 0 9 0 3 2ค่ะ ต่อมาแม่นมั่งขั้นเทพค่ะวิ่งให้เด่น1 2ตัว1 0 1 2 1 5 1 7 1 8ค่ะ ต่อมาสายด่วนสุพรรณค่ะวิ่งให้เด่น5 2ตัว5 9 5 2 5 0ค่ะ ต่อมาเลขแม่เซียน2 5 แสนค่ะวิ่งให้เด่น5เด่น7 2ตัว0 5 2 5 4 0 6 5 5 4 0 7 2 7 5 7 6 7 3ตัว4 0 5 2 4 7ค่ะ ต่อมาทิดท่าตะโกเขาวิ่งบนล่างให้เด่น5เด่น9 2ตัวบนล่าง5 1 5 2 5 4 5 8 9 1 9 3 9 5 9 7ค่ะ ต่อมาแม่จำเนียนค่ะมี2 8 4 7 7 2 7 8 9 2 5 3 1 9 7 5 9 5 8 5ค่ะ ต่อมาแอดน้ำค้างค่ะวิ่งบนให้เด่น6 2ตัวบน6 0 6 1 6 2 2ตัวล่าง7 8 9 8ค่ะ ต่อมาอาจารย์ไก่แก้วค่ะวิ่งบนล่างให้เด่น9เด่น8 2ตัว9 4 9 5 8 4 8 5เลขฝัน5 3 4ค่ะ ต่อมาจำเนียนอ่อนนุชค่ะมี2 8 4 7 7 2 7 8 9 2 5 3 1 9 7 5 9 5 8 5ค่ะ ต่อมาใบแดงสั่งล็อกค่ะ3ตัว8 2 5 2ตัว2 5 2 8 8 5ค่ะ ต่อมาแนวทาง2ตัวบนค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า36ค่ะงวดนี้วิ่งบนให้เด่น5เด่น6 2ตัวบน4 5 4 6 4 7 5 5 5 6 5 7 6 5 6 6 6 7ค่ะ ต่อมาแอดแสงเดือนค่ะ2ตัวล่างมี1 0 4 7 3 8 4 8 1 5 8 8 1 8 2 7 4 5ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ